สวัสดีค่ะ เรามาแนะนำอ่าก็เรียกว่าบริการในการเลี้ยงวัวของเรานะคะ ก็จะมีตัวแรกนะ ตัวนี้ก็คือ เอ่อ ติ๊งตองนะคะ เนี่ยเนี่ยตัวสีขาวนะ สีขาว ก็คือ ติ๊งตอง ดิ้งดองนะคะ เรียกดิ้งดองนะ เป็นหมาหมาพันธุ์ไทยนะคะ เอามาจากเพชรบูรณ์นะหมาตัวนี้นะคะพี่เคยเอามาจากเพชรบูรณ์นะ นิสัยก็ ร่าเริง เอ่อ friendly นะ ค่อนข้างจะ friendly แล้วก็รักเจ้าของ เอ่อ ตามทุกที่ เราไปไหนไปด้วยกัน ไปไปหมดนะคะ สามารถขึ้นซาเล้งได้ด้วยหมาตัวนี้นะ นี่นะ ติ๊งตอง ดิงดอง นะคะ อีกตัวหนึ่งตัวสีขาวที่เป็นนอนตะกี้นะคะ สโน สโนวี่นะคะ ตัวสีขาว หมา หมาพันธุ์ปอม ปอมเมอเรเนียนนะคะ แต่ว่า <laughs> ดื้อ เป็นหมาปอม หมาปอมที่ดื้อมาก <laughs> หมาปอม อ่า จะเป๊ะ ไปไหน นี่นะ ไป ลงไป ไปนู่นไป นี่นะคะ ตัวนี้ อ่า ตัวที่สอง อ่า อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ อ่า จริงๆเขาชื่อยูโรนะคะ แต่ว่าพ่อกับแม่เรียกนุ่นหนูนะ นูส เป็นหมาที่อ้วนมากนะ อายุประมาณประมาณหกปีนะคะ หกปีนะ นุ่นหนู นุ่นหนู ดิ้งดอง แล้วก็สโนว์นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเห็นแต่ด้านหลังสีดำนะคะ มีชื่อว่าดำ ดำดำ ดำดำ ดำทมินนะ ดำ ดำเป็นหมาน่ารัก ดำเป็นหมาที่แก่ที่สุดอายุประมาณสิบสามปีนะคะ ดำเป็นหมาที่แก่อายุสิบสามปีนะไป นะ เขา องครักษ์พิทักษ์บัว นะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมอาจเวียนหัวนิดนึง อ่า ดิ้งดอง แล้วก็สโน สโนวี่ ดำเกิงนะคะ แล้วอันนี้ก็คือบัวของเรานะ มา เด็กๆแล้ว ตามมาทุกที่ที่มีวัว วัวของเรา ส่วนนู้นก็บรรยากาศ หลักล้านนะคะ ส่วนนี้ก็คือ สุนัขเลี้ยงวัว นี่อีกตัวนึง เห็นไหม นี่ก็คือวัวของเรา นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ สุนัขเลี้ยงวัวสองตัวเนี่ย ไปไหนไปกัน นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นนะคะ ไปไหนไปกัน สู้ไม่ถอย โอเค สวัสดีค่ะ